ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Xenoverse X2 นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่กันบ้างละ เพราะว่าเปิดเกมเก่าแล้ว อยากลองเปลี่ยนแนวบ้าง เป็นแนวแบบอนิเมะบ้างเนาะ กด Q เพื่อพูดกับเขานะครับผม แล้วผมก็ได้ทำการเลือกตัวละคร เซตตัวละคร แล้วก็ข้าม cutscene มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่า cutscene อ่ะอาจจะมีลิขสิทธิ์ด้วยก็ได้ ผมก็เลยข้ามออกไป
こんにちは。
ตอนนี้เขาก็จะให้เราไปคุยกับเนี่ย ตามแผ่นศิลาจารึกอะแผ่นจารึกอะ ให้เราเดินทางไปให้เราไปตรงที่ เนี่ยแบบเนี้ยรูปหน้าคนรูปคนที่มีแผ่นจารึกเนี่ยให้เราไปคุยกัน ครับผม พอเขาเสร็จปุ๊บเราก็ดูก่อนว่าไปไหนต่อทีนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนครับผมทีนี้ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำครับ กับท่านผู้เฒ่า โดยการภารกิจนี้ก็จะมีเดินทางข้ามเวลาย้อนเวลาไปช่วย ทุกคนในอดีตครับผมให้ดีขึ้น ผมเปลี่ยนชื่อดูชื่อผมดอกจันหมดเลยให้เหมือนคำหยาบแต่จริงๆไม่ใช่ แต่เขาจะคิดว่าใช่หรือเปล่า นี่ก็ผมพอเราจะเข้าไปในการเวลาแล้วใช่ไหมก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่า เรายังไม่พร้อมยังไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยนะครับผม ตัวเกมก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะฝึกฝนก่อนหรือว่าเราจะไปก่อนเลยหรือว่าเราจะไปสู้เลย ผมเลือกที่จะไปสู้เลยนะครับผมไป เพราะว่าผมเล่นมาแล้วเรียบร้อย อัดครั้งที่2ครับเพราะว่าครั้งแรกเสียงไมค์ไม่ออกครับผมมันเป็นไรไม่รู้ แต่ครั้งนี้ก็ขอให้มันออกแล้วกันเนาะพอดีก็กลัวแบบว่าเสียงไมค์มันจะออกอะไรเงี้ย ครั้งที่แล้ว คลิปที่แล้วเสียงไมค์มันไม่ออกแล้วผมก็จะอัดใหม่ก็รอดูว่าเสียงไมค์มันเข้าไหมก็เล่นแล้ว2รอบตอนเนี้ยดูดิคิดเอา <laughs> โอ้แย่เลยแบบนี้แย่เลยครับผม โดนไหม ลาดิสนะครับผมเป็น ตัวร้าย ในอนิเมะตัวแรกๆเลยมาแรกๆโคตรโหดอ่ะ เดี๋ยวนี้มา หลังๆมาโคตรกากเลยทำอะไรก็ไม่ได้แต่ว่ามาแรกๆอะโหดมากนะครับผมอัดโงกุลยับเลยอะ โงกุลนี่สู้ไม่ได้นะครับผมพิกโกโล ใครมา นี่ครับผมเรามาเองเรียบร้อย เราเองครับผม <laughs> มาพร้อมกับทรงผมกวนส้นเท้า ทุกคนดูผมเลือกเอง ให้แบบดูแบบเท่ๆหน่อย หาผมต่อครับผมโห ก็คือมึงมาแบบตก แล้วก็มาเก๊กรอใหม่ มาครับผมให้สู้กับลาดิสนะครับผม อย่าเหลือเลือดน้อยก็พอขอแค่นี้ นะครับลุยเลยครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลง เอ้ย ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลง ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลง ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อนลุยเลย อย่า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 เอาไปครับไปฮ่า เฮ้ยหลบได้เกินไป เอาไปครับไปฮ่า โอ้โหไม่โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย เอาไปครับไปฮ่า เอาใหม่รอบหนึ่งไหมล่ะ โอ้โหเจริญพร <laughs> โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เอาสักทีวะ โอ้โหเพื่อนได้เล่นเลยแล้วกัน ทำไมถึงไม่ให้ เอาละ เอาเบคาเบรอไว้ โหโดนแล้วโหเท่ว่ะ เฮ้ยไม่เล่นนานเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ไม่เล่นนานละ เอาดีโดนโอเค KO ไป ตกครับผม แรงอะไรแรงแซดโอเค โอ้โหเพิ่งเวล2เอง ที่ผมมี skill คาเบคาเบ5ก็เพราะว่า ผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งแล้วทีนี้ skill มันยังอยู่ให้ผมอยู่ไงผมก็เลย ใช้เอาแต่ว่าผมก็คงไม่เอา skill กินเกียนมาหรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สนุกนะครับผมก็เอาเหมือน skill แรกๆเลยที่แบบมีต้นเกมอ่ะ โดนโกคูไปด้วยครับผม โอ้โดน <laughs> เสียงโงกุลหัวเราะโคตรนั้นเลยอะ ขอให้ไม่ได้ยินเถอะรอบเนี้ย รอบสองนะเอาจริง ไม่อยากอัดใหม่แล้ว ถ้าไม่เป็นอย่างนี้อยู่ก็คงจะ ลงเลยนะครับผม เพราะว่าเล่น2รอบแล้วไม่เป็นไรไม่รู้ นึกว่าไม่มันจะดีกว่านี้ แย่เลย เราก็หายตัวไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ย2นี่คือตัวร้ายของภาคนี้นะครับผม2ตัวนี้แหละภาคตัวร้ายของภาคนี้ โอเคผมเราก็จะกลับมาที่ปัจจุบันนะครับผมถ้าเราไปช่วยในอดีตแล้วให้มันดีขึ้นแล้วเราก็กลับมาในอดีตครับผมเฮ้ยในปัจจุบันเฮ้ย พูดเลยวะ พูดวกไปวนมา ก็ผมพอกลับมาเสร็จท่านผู้เฒ่าก็จะคุยกับเรานั่นนี่นู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่นนะครับผม ก็ผมขอสรุปเลยนะครับผมเขาก็จะให้เราเนี่ยรอผู้หญิงคนนั้นน่ะผู้หญิงนะชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมไปศึกษาดู เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราอ่ะ เขาจะพาเราไปดูฮีโร่ประจำเมืองนี้ครับผม รีเลยครับผมเราเล่นแบบไม่อ่านแต่ว่าเราจะดู cutscene นะครับผม โอเคครับต่อแล้วผม แล้วท่านผู้เฒ่าก็จะไปกับเรา โอเคครับผมเราก็จะเดินมาตรงนี้ โอเค นี่คือเมืองของเรานะครับผมเมือง มีเมืองเยอะแยะเลย มันก็จะพาเรามาดูฮีโร่ประจำเมืองนี้ครับผม ที่คอยปกป้องเมืองนี้ไว้ อะไรประมาณนี้แหละที่ผมรู้มานะ นี่ไง เดี๋ยวก็มาแล้วรอแป๊บนึงจอขาวก่อน มาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม เนี่ยเขาก็จะบอกว่าฮีโร่ประจำเมืองนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยเขาจะอธิบายให้เราใช้เมมบอร์ดได้สเก็ตบอร์ดดิสเก็ตบอร์ดพูดผิด ไปไหนต่อครับผมภารกิจหลักของเราก็คือ แท่งศิลานะครับผม แท่งศิลาสีแดงคือภารกิจหลักของเราครับผม ไปครับผมแล้วก็จะไปตรงที่ไอตัวสีขาวครับผม นี่เลยไอตัวสีขาวนี่เลยครับ กดเราก็กดเล่นเลย มันคือคนที่แจกดราก้อนบอลนะครับผมถ้าเราชนะได้เราก็จะได้ดราก้อนบอลมาครับ ถ้าเราชนะเราก็จะได้ดราก้อนบอลมาหนึ่งลูกมันจะสุ่มมาว่าเราจะได้ดวงไหนนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสู้กัน ลุย โอเคโอเคโอเค มันจะแจกดราก้อนบอลเรานะครับผม โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โหไม่โดนอีกแล้วเจริญละทีนี้เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่จะใช้คืนจะใช้คืน ขอละลูกนี้โอ้ โอเคได้ ไม่เอาแล้วก็ได้ โดนมาเหอะโอ้ไม่เป็นไรเว้ย คาเบคาเบห้าไม่เคยโดนเลย คาเบคาเบ ฮ่า ได้ไม่เล่นแล้วแบบเนี้ย เอาเลยละกัน ลงครับผมลงไปหามันเลย มาดิมาดิมาดิเอ้ย โอ้โห โอเคโดนอยู่มาดี หล่นมาโดนคาเบคาเบ5ผมแบบนี้ก็เสร็จสิครับแบบนี้ ก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรละ น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วครับ เขาก็จะให้ดราก้อนบอลเรามา นี่ ได้ดราก้อนบอล4ดาวครับผมแค่นี้แหละครับผมสะสมให้ครบ7ดวงแล้วเดี๋ยวผมมาบอก โอเคเราก็เริ่มภารกิจต่อไปเลยก็คือมาคุยกับท่านผู้เฒ่าครับผม ให้เราเริ่ม ให้เราฝึกฝนนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่ฝึกครับผมเราไป ที่จุดรับ quest ต่อเลย ต้อง ถ้าผม ถ้าอยากจะบินเหมือนบนอยู่บนท้องฟ้าแบบ ที่เราเดินผ่านตะเกีย แบบที่เขาลอยอยู่บนฟ้ากันนะต้องจบเนื้อเรื่องของเนี่ยแบบนี้ครับผมอยู่บนฟ้าครับนั่นแหละ ต้องจบเนื้อเรื่องของฟิเซอร์ก่อนนะถึงจะ ปลดล็อก ให้มันบินได้กด Q คุยครับผม parallel quest กดไปมันก็จะมีให้เราต่อสู้ เหมือนกันครับผม ไปครับผมไป ชึบ ชึบ story ครับผมพุ่ง จบนี้ก็จะเป็น story เดี่ยวๆแล้วครับแค่มาทำภารกิจให้มันปลดล็อกเฉย เอาตัวละครเก่าของผมไปเนาะ นี่เอาตัวละครเก่าของผมไปดีกว่าเนาะครับผม นี่ตัวละครเก่าของผมเองครับนี่ ไปคนเดียวพอไม่เอาใครไปโหดอยู่แล้วตัวนี้ ตัวละครเก่าผมเองครับผมมีตัวละครเก่าอยู่ นี่ มา
よしよし、わしがタイムパトロール隊員としての心構えを
ให้เราทำอะไรเอ่ยลืมแล้วนะไม่ได้เล่นนานละ 2 เดือนละผมเพราะว่าเล่น GTA อย่างเดียว
きっちり教えてやるぞい。では基本から始めるぞい。
กดเลข 1ป่ะโอเค
まずはスカウターを使ってみるんじゃ。
นั่นไง
アイテムがたくさん落ちておるのが見えるはずじゃ。
นี่คือตัวละครเก่าผมนะครับ
そいつを拾ってみ。
โอเคเราเก็บก่อนที่เขาจะบอกเราอีกคิดเอาดิ ไป อยากรู้ว่าตัวละครเก่าผมมีท่าไม้ตายอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดู
うむうむ、全部集めたようじゃの。
นี่ผมก็จะมีบิ๊กแบงคาเบคาเบห้าครับ
じゃ、
แล้วก็
次の場所へ移動するとしよう。
ไคโอเคนคาเบคาเบห้า อันนี้เป็นแค่ skill รองครับผมเนี่ย
このゲートを使えば違うエリアに移動できるぞい。
แบบเนี้ย แล้วก็แบบนี้
ゲートをくぐってみるんじゃ。
บิ๊กแบงครับผม กดคลิกขวาเป็นบิ๊กแบงคาเบคาเบฮา นี่ อันนี้ไม่ใช่ท่าไม่ตายนะครับผม ท่าไม่ตายผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปก่อน ค่อยว่ากันเนาะ มันดังไปไหมเสียงเพลงอะ กดตรงลูกเลื่อนนะครับ เพื่อเป็นการล็อกแล้วกด Q เพื่อเป็นการพุ่งเข้ามา ในประตูมิติวาร์ปเรา พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็หา
移動できたようじゃの。感心感心。
นั่นนะครับผม แล้วก็กดเลขหนึ่งนะครับผมที่เขาบอกเราแต่แก
ならな、またスカウターを見てみ。
กดเลขหนึ่งหา
ここには仲間がおるはずじゃ。
นี่ การชุบก็เหมือนกันครับ กดแค่ นี่ไง เจอแล้ว
と、
นี่ครับผม
なんてこった、倒れとるぞ。
กด ลูกเลื่อนตรงกลางกดครั้งหนึ่งครับผม
うむ、
ก็จะเป็นการชุบ
そんな時はお前さんが助けてやれい。
ตรงเลื่อนของเมาส์นะครับผม ตรงลูกกิ้งเมาส์อ่ะ
あと、自分が倒れてしまった時は
กดไว้ไม่ต้องกดแช่นะครับ กดครั้งเดียวพอ
アシストを使って味方を応援してやるとよいぞ。
ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเป็นการชุบเพื่อน ถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับผม ถ้ามีเพื่อนไปด้วย
開始。
นี่ครับ รู้แล้ว เรียนรู้เร็วไหมล่ะ
負けちまった。いいな、
โอเคพร้อมแล้ว
助かったぜ。何か嫌な気がまだこっちに向かってきてるぞ。
ผม เดี๋ยวเราท่านผู้เฒ่ามา โอเคครับผม มีศัตรูมาครับ โอเค มีศัตรูมา ก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าตัวละครผมมันโหดไง ตัวนี้มันแบบที่สุดแล้ว คือสู้แป๊บเดียวก็ตายอ่ะ เฮ้ย เหลือตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ นี่ครับผมก็จะมี super bomb แล้วก็ super black คาเบคาเบฮา โอเค แค่นั้นเอง
これで全部倒したか。まだ気配が。
มันเป็นตัวละครที่ผมอันนั้นอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผมไม่ได้เสกอะไรมานะ
カウターを使えば隠れている敵も探せるぞい。
เล่นเอา เล่นนานอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู
使ってみるんじゃ。
ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะทำ YouTube ไง กดเลขหนึ่งครับผมหาพวก นั่นไง เจอละ ใครเอ่ย ใครอยู่ในซอกเหรอ ดูพลัง เอ้า ตายแล้วเหรอ เอ้า โอ้โห ไม่น่าเลย ว่าจะทำให้คลิปมันยาวๆหน่อย กลับกลายเป็นคลิปจะสั้นซะงั้น อย่า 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 กดเลขหนึ่งอีกแล้ว หาอะไรอีกอะ โอเค หา พวกนี้ก็จะเป็นพวกคนอื่นนะครับผมที่เราจะต้องมาต่อสู้ด้วย โย่ เราไปท้าเขาผมมา ลุยเลย เอาดี super ball มาเลยเพื่อน แตงหมดครับผม มาครับผม พลังบอลกินกิ ได้มาก่อนจะได้มายากมาก จบเลย <laughs> โคตรโหดเอาไลน์เข้าแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเล่นต่อเลยเดี๋ยวเพิ่งไปสนใจไลน์ ผ่านแล้วครับผมแล้วก็กดเลขหนึ่งเหมือนเดิมหาคนต่อ นั่นไงประตูว้าวกับท่านผู้เฒ่าเต่าครับผมเฮ้ยท่านอาจารย์
うむ、そこにおる敵はすべて倒したよう
เหมือนจะยังไม่จบนะครับผมก็จะมีให้สู้กับ
また何者かがこっちに向かってるぞ。
ลูกน้องของอะไรไม่รู้อยู่
この木は。
นิดหน่อย มาแล้ว เราชาร์จรอเลยแล้วกัน เราเป็น platinum charge นะครับผมเป็นชาร์จเร็วที่สุดละ
どうしたクリリン、ちょっとなまってるんじゃないか？
そんなことないっすよ。
เราจะเล่นแบบไม่ปล่อยพลังนะครับผม
お前と戦うのは久しぶりだな。だが手加減はなしだ。
มันจะไม่สนุก เอา
行くぞ。
ほっほっほ、ちょうど
โอ้เป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้ผมลืม
お前さんもあやつらの修行に混ぜてもらい。
そういや天津飯さん、団地さんはお元気ですか？
นี่เลยแป๊บเดียวเลย จบเลยแบบนี้
彼女のことを俺に聞かれても
เร็วมาก
困る。
ไม่น่าตัวละครขี้โกงเลย
まずまず上出来じゃ。
อย่า
あとは帰ってこい。
โหอันนี้เป็นท่าไม้ตายของโกคูแบ็กนะครับผม ผ่านแล้วโอเคไม่เป็นไรคลิปสั้นวันหนึ่งเนาะไม่เป็นไรเนาะครับผมแรงแซดด้วย โอ้โห โอ้แรงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ปั้นตัวละครนะผม นี่ อ๋อให้ up skill โอ้ย up skill ผมก็ up มาแล้วครับผมเรียบร้อยไม่ต้องห่วง อ่ะ up หน่อยก็ได้เนาะมา up skill โชว์ก็ได้กดอันแรกแล้วก็อันนี้ครับผมก็จะเลือกเลยก็จะมี อันแรกก็จะเป็นเลือดครับผมอันที่สองก็จะเป็นคิก็คือที่ปล่อยพลังอันยาวๆสีส้มๆครับ stamina ก็จะเป็นสีฟ้าอันนี้ก็จะเป็นพลังการโจมตี อันนี้ผมไม่แนะนำให้ up นะครับผมถ้าใคร up ก็ up ได้มันเป็น skill strike ที่ต้องแบบโดนตัวไง แต่ส่วนมากอ่ะ เขาเรียกอันนี้กันคีบาร์ จะทำให้การปล่อยพลังแรงขึ้น ผมเน้นนี้ครับผมดูไปเลยแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับผมจบแล้วคลิปนี้ ต่ออีกไหมนิดนึงต่ออีกไหมนิดนึงเอาไหมไม่เอาเนาะ มีอะไรถามไหมดูดิ ไม่มีแล้วครับเพราะว่ามีอยู่ ต่อไหมนิดนึง มาต่อตาหนึ่งก็ได้มา Parallel Quest ผมเขาเรียกว่า Parallel Quest อีกขี้เกียจแป๊บนึงครับ เหมือนไมค์จะช็อตเลยวะ เอาตัวของเราไปเองเนาะ ไม่ต้องเอาของใครไป เอาตัวเราไปเองนี่แหละมา นี่แหละ เอาตัวเราไปเองเลย คนเดียวด้วย ไปไงล่ะ เอาคนเดียวไปเลย เพื่อจะไม่ให้คลิปมัน ยาวเกินไป หรือสั้นเกินไป เราก็เล่นต่อยตาหนึ่งก็ได้มา มาครับผม โอ้โห มาดี มาดี โอ้ตีอย่างเบาอ่ะ
よし、こいつが地球を襲う悪いやつなんだな。オラが相手になってやる。
ครับผม มาแล้วผม
生半可な覚悟で地球へ来た。後悔させてやるぜ。
โอเค โดน
だな。
มาแบบนี้ก็โดนอีกโงกุล
ここまで強えなんて思ってなかったぞ。
ลาดิสมาเปล่า ผมว่าแล้ว โอ้โห ลาดิสว่ะ ลาดิสโหดนะครับผม ตอนนี้ ไม้แรกลาดิสโหดมาก เอาพี่โกโลก่อนครับผม
こいつ、どこにこんな力を隠していた。
เอาเฮ้ย
やるな。だが、勝負はこれからだ。
อย่า เออ ไปฮ่า ไม่โดน โอ้โห แย่ละ ลาดิสอยู่ข้างหลัง แป๊บนึงไอ้ลาดิสแป๊บนึง โอเคครับผมมา ลาดิสตามมึงแล้ว ไอ้หนู เดี๋ยวให้ลาดิสได้ตีนะครับผม ค่อยๆค่อยๆไป โอ้โห หลบได้ด้วย โอ้โห โคตรโหดเลย โอ้โห เพื่อน ไม่โดนอีกแล้ว เบื่อจังเลย เอาดิ มีอะไรบ้าง เอาพลังขึ้นต่อเลยกันเนาะ พลังแรงของเราเลย อย่า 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 จบ อย่า เฮ้ย มีอีกเหรอ โอ้โห เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ใครอะ โกฮัง เด็กกระโปรงโกฮังอย่างเงี้ย จะสอนให้ เดี๋ยวพี่สอนให้น้อง มาทำไม โอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว อะไรเนี่ย โดนด้วยเป็นไงล่ะ เสร็จแล้วผม ยาก ยากอยู่เพราะว่าตีเบามาก แรงแสงครับผม โอเค เพิ่มมา6เวล ไม่ได้อะไรบ้าง โอ้ ได้ชุดด้วย โอเค เดี๋ยว part หน้าผมจะมาเปลี่ยนชุดให้ดูนะครับผมว่าผมจะใส่ชุดอะไรนะ เป็นชุดที่ผมมีอยู่แล้วแหละ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เล่นกับเพื่อน แต่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นครับผม ก็เลยไม่เล่น โอเค ไม่เล่นนะครับผม โอเค ผมก็จบไปแล้วคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมเล่นตั้งใจเล่นมาก เจอกันใหม่ part หน้าผม ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม นี่เก๊กหล่อด้วย เป็นไงอ่ะ บ๊ายบายครับผม